เอาเรื่องโชคเพิ่นมีอยู่ตลอดค่ะผู้นี้เพราะว่าเพิ่นไปต่างประเทศนะคะเพิ่นเป็นคนต่างประเทศ
ติ โอ้ ครับ
ตลอดค่ะผู้นี้เพราะว่าเพิ่นไปต่างประเทศนะคะเพิ่นเป็นคนต่างประเทศ
ติ โอ้ ครับ โอ้ ครับ
งวดรุ่นมาก็ยัง106อยู่คือเก่า
อืม เออ แม่นอีหลีเดะอืม
นั่นล่ะบ่ติงบ่หยัง
อืม
อ่า
อืม
งวด06แต่พุ่นคือกันก็06อยู่คือเก่าตัวเดียวตัว
ตัวเดียวเลย
สิสิออก
เก่า
อืม
ซ้ำสองเที่ย
ค่ะ
อืม
สำหรับปาฏิหาริย์สิออกซ้ำสองเที่ยก็คืออิหยังไหค่ำเฮาติ
ครับ ไหคำ
เออ
ให้ค่ำ
ไหค่ำ
อืม อือ
อยู่ใกล้ห้วยอืม
ไหค่ำก็ออกอยู่สองเที่ย
เออ
อืม
ค่ะ
แม่น
นั่นล่ะก็เลย เอางวดนี้ก็สิบ่สองเที่ยบ่ทะเบียนรถรึจั่งใด
ก็บ่แน่แล้ว
จักแหล้วมันสิอยู่ตัวเก่านี่บ่เจ๊
อืม
ที่กี้ข้อยก็บ่คิดเด้บัดข้อยได้ฟังเจ้าเว้าว่า FC เจ้าว่านี่ล่ะข้อยเลยย้อนคิดคืนไปเอ้ามันมีอันละสอง
ครับ โอ้ แม่น
ปาฏิหาริย์ละสองรอบปาฏิหาริย์ละสองงวด
ถ้าเกิดไม่ใส่เครื่องมันก็จะ
เออ
ช้าเลย
ครับ
อา
เพราะว่าข้อมูลมัน
แต่ แต่ก่อนนี่คันเรา อั่น อ่า คันเราเบิ่งว่า 274 แม่นบ่ บัดนี้มันสิเป็น
แม่น
247
ก็อาจสิแม่น
อ๋อ มัน มันเป็นแล้ว 247 เนาะ
มันเป็น 247บัดนี้อาจสิเป็น742จั่งซี้นะ
เออ 742 อยู่ใน 3 ตัวนี่แหละเนาะครับเนาะให้
ค่ะ ค่ะ
ให้ ให้หมุนเอา FC หมุนเอาครับ FC ครับ
แต่ก็ เบิ่งให้เว้าให้หยิบให้จับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะผู้ละใบสองใบ
อืม ครับ ครับ อืม
ก็ถ้าเบิ่งว่าวันพระเราจั่งถ้าขอย้ำเพิ่นใหม่
ครับ
คันแม่นนั่นเพิ่นสิย้ำให้เราวันพระล่ะเห็นบ่วันหนึ่งหั้นเพิ่นก็ยังย้ำให้247อยู่คือเก่าอยู่เนาะเพิ่นบ่ได้ให้ตัวอื่นจักเม็ด
แม่น เออเออ ตัวอื่นตัวนั้นก็เป็นแค่เพิ่นเฮ็ดให้ อันเราเขวไปเอง เพิ่นเฮ็ดให้เราตรงตรงอยู่
เพิ่นทดสอบซื่อๆนี่ล่ะว่าเรานี่แรงศรัทธานี่สิมั่นคงบ่
อืม ครับไผสินิ่งว่าติ
ไผสินิ่งกว่าไผ
แต่ได้ยินเพิ่น
ไผสิมีสติกว่าไผ
ครับ FC เพิ่นว่าคันเข้าไปหาปู่ให้แต่งชุดขาวเด้อว่าซั้น
แม่น
ก็สิได้แต่งชุดขาวมาหาปู่เด้อบาดนี้
สังเกตว่าแต่ข้อยเริ่มเลขเราเริ่มเข้าคือข้อยเริ่มใส่ชุดขาวเข้าไปไหว้ปู่นั่นล่ะ
แม่นแล้วเจ้อืม
นี่คือแต่เลขเราเริ่มเข้าเลขใหญ่มาคือข้อยเริ่มใส่ชุดขาวเข้าไปไหว้เพิ่นแต่กี้ข้อยบ่ใส่ชุดขาวเข้าไปจักเทื่อ
เออๆ ครับ เออ เพิ่นว่าใส่กางเกงเข้าไป
อา
ใส่เฮ็ดหยัง บ่ มันบ่แม่นแนวว่าซั้นว่า
ค่ะ อันนี้คือเราบ่ได้แม่นมื้อไหว้แหมค่ะ
อืม ครับๆ
อา
เออ
มื้อนี้บ่ถูกกาลเทศะก็คือเพราะว่ามื้อนี้เราบ่แม่นมื้อไหว้
ครับอืม
เป็นมื้อที่ว่าบ่ได้ว่าตั้งใจสิไหว้แต่ว่า
เออ
FC เพิ่นลูกเผิ้งลูกเทียนเพิ่น
ครับ อืม
มากราบมาไหว้ปู่
โอ้ครับผม
มานั่นมานี่เพิ่นให้ขอพาเฮ็ดข้อยก็พาเพิ่นเฮ็ด
โอ้ เพิ่น เพิ่นมานี่
อา
เพิ่นแฮ่งว่าเพิ่นมีโชคแม่นบ่ มีโชคนำเจ้
อันเว้าเรื่องโชคเพิ่นมีอยู่ตลอดค่ะผู้นี้เพราะว่าเพิ่นไปต่างประเทศแหมค่ะเพิ่นเป็นคนต่างประเทศ
ติ โอ้ ครับ โอ้
ค่ะ
ถ่ายเลยก็ได้งั้นนะ
ค่ะ ผู้นี้เพิ่นมีโชคอยู่ตลอดนี่ผู้เสื้อม่วงๆนี่ เพิ่น
โอ้
เพิ่นไปต่างประเทศอยู่บ่อยๆนี่อ่าถามเพิ่นเพิ่นมีประสบการณ์เงินกฐินเงินผ้าป่าเพิ่นไปเอาเงินต่างประเทศเข้ามาจ่าย
อืม อืม ครับอืม
แม่นี่ล่ะเป็นผู้จ่ายให้
โอ้
เพราะว่าหยัง
เออ
เออ
ผู้ใดก็ค่ะ
นี่แล้ว ยืนท้ายอยู่นี่
อืม
ยืน
ไปนั่งเลยครับนั่งกับเจ๊เลยครับ
เอานางกะเจ
เอาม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 านั่ง
อืม
โชว์โตเนี่ยค่ะ
น้ำแม่นี่
อืมอ้าว
อันนี้ก็ให้เอิ้นว่าลูกเพิงก็ได้เนาะค่ะเนาะ
เออลูกเขื่อนลูกเทียน อันนี้
นี่สองอันนี้ก็เลิกลูกเพิงลูกเทียนคอยแต่ว่าอันลูกเพิงนั่นมาแต่ไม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 ่แต่โดนโดนๆพุ่น
อืม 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 เออครับผม
โอ้ผู้นี้บ่ค่ะ
นี่ละอันว่า
ครับผมสวัสดี
ครับ
ชื่อหยังก็ค่ะ
ครับผม อืม
บอกซื้อเพิ่นแหน่
ชื่อวงเวียน โพธิ์น้ำอินทร์
โอ
เป็นเป็น้ลูกเผิ้งลูก้เทียนเพิ่นนี่ล่ะจ้า
โอ มา
ค่ะ
อ๋อ ครับผมอืม
มามาเอาเลขนำเจ้โดยตรงบ่ค่ะ
อืม
หรือว่ามาส่องเอาซุเที่ย
มานำเพิ่นล่ะค่ะ เชื่อเพิ่น
อื
อืม
ความศรัทธา
ม
ความ
ค่ะ
อ๋อ
ศรัทธาเพิ่นแรงกล้าหลาย
ครับอืม
ภาษาแม่เว้าอีหยังก็เอาไปซื้อเป็นเลขกระถือ
อืมอืม
สาแม่ว่าแม่ว่าสิถวายกฐินส่วนโต59กองก็เอาคำเว้าไปซื้อกระถือ
อ้อ อ๋อครับผมอ๋อ
ค่ะ
อ
ถึงได้มา
อืม
ืม
ได้มาถวายกฐินนำเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อครับผม
มาจองกฐินไว้อ่า
อืม
ญ้อนเพิ่นนั่นล่ะได้ทำบุญก็เลย
เออได้ได้มาหาแม่บัดที่นี่เลยมาพ่อกฐิน เพิ่นเลยมาจองกฐินไว้สิบกอง
ครับอืม
อืม
เพิ่นเลยบอกอันซุ่มไทยกฐินน่ะล่ะว่าเหมือนบ่ทันได้ให้เด้อเงินนั่นสิสิ
เออ
เออ
เอาหาเงินมาให้ที่หลังว่าซั่น
อ๋อ
ค่ะ
มื้อรุ่นมาแม่เลขหยังละมื้อนี่ว่าซั่นลูกติด
โอ้เพิ่นมาขอปู่ให้
ลูกติดธุระมื้อนี่คือเพิ่นสิขอเลขนำแม่
อ
ไปซื้อต่าง
อ๋อครับ
ืม
ประเทศ
อือ ๆ ๆ
ครับ
เพิ่นสิซื้อต่างประเทศ
เพิ่นสิซื้อต่างประเทศตลอด เพิ่นสิขอเลขนำแม่
ครับ
เพราะว่า
ตลอดแม่มื้อนี้ได้เลขหยังแม่ก็ส่ง
ครับ เออ
เออ
ไปให้แม่มื้อนี้หนูบ่ว่างซื้อติดธุระแม่ซื้อให้หนูนำแน่ว่าซั่น
อืม ครับ
พอซื้อออกมาพ่อผลเลขว่าแม่ไปจ่ายกฐินให้ลูกลูกลูกแล้วเด้อ
อืม
<laughs> ลูกไปจองกฐินเพิ่นไว้10กองกองละ 299
โอ้
อา
บาทอ่า
อืม
นั่นล่ะได้จ่ายกฐิน
ก็เลยได้ ปู่เพิ่นประทานโชคลาภให้ ก็เลยเอาเงินจากตร่งนั้นไป
แม นก็คือ
เอ่อร่วมกฐินนำเพิ่
ทำบุญ
แม
น
จ้ะสร้าง
ครั่บผม
นค่ะ
ศาลาวัดบ้านเราล่ะ
โอ
วัดวัดบ้านนี้
้สาธุสาธุ
ก็คือ
จ้ะ
ครับอนุโมทนาสาธุบุญนำเพิ่นครับ
ถูกถูกเป็นประจำใช่ไหมครับเจ๊
ประจำเลยค่ะ
สาธุ
นี่คือประ
อืม
ชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรครับเจ๊ครับ
จำเลย
พี่สังจ้ะ
พี่สัง
จ้ะ พี่สัง
พี่สังโอ
โอ
สังเวียน
้
้
จ้ะ
คือว่า
อืม
ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยจะเอาลงช่องตัวเองก่อน
เพิ่น
ครับ ๆอ้อ
ค่ะ
มีช่องด้วยนะครับ
อืมช่องหยังเกาะค่ะนี่
ช่องหยังบอกชื่อช่องเพิ่นแหน่
พี่สังพารวย
พี่สังพา
พี่
อ๋อ
รวย
สังพารวย
ครับผมอืม อา
ครับผมโอ
อืมก็เพิ่งเปิดช่องใหม่แม่นบ่ครับ
้
จ้า
เปิดช่องใหม่
อ๋อ ครับผม เอา
อ้าว ติดตามเพิ่นแหน่เด้อ
อาติด ติดตาม FC ก็ติดตามพี่สังเบิ่ง อั่น เอ่อช่องใหม่นะครับเนาะ
ครับ
อัน
FC
คือ
เพิ่น
ครับ
ก็เหมือน
สิเน้นกับข้าวรายวันเนาะค่ะพี่
อืม
อ่า
อืม
สังนี่เพิ่นแฟนอยู่ต่างประเทศบ่ค่ะ
จ้า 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 แฟนเป็นคนต่าง
เออซัมพ่อเพิ่น
อ๋อ
ประเทศ
ซื้อแต่ต่างประเทศ
จ้า
อ๋อ
คือถ้า FC
อืม
อย่างนี้นะ F F FC ติดต่อเจ๊ไม่ได้
FC อยากได้ตัวเลข
ครับ
ตัวเลขของเจ๊ก็อยู่นี่แหละ
เออ
อยู่นี่
ใช่ไหมฮะ
พี่
อยู่เออ
ค่ะเพราะ
สังอ
อืม
ว่าผู้นี้เป็นผู้ใกล้ชิดแม่ที่สุดได้เลขนำ
ืม
อ๋อ
แม่ได้ละเอียด
อืม
โอ้
ละออที่สุด
ครับ
ที่ที่
โอ
อือ ๆ
แม่เว้าให้ฟัง
้
ค่ะ
ประจำน่ะ
เพราะว่าที่แม่เว้าลงประจำนี่ก็คือผู้นี้
อืม
โอ
นี่ละอันสามทุ่มสี่ทุ่ม้โทรกิงลิงแกงแรงว่ามันสูสิโทรมาหยังมันดึกดื่นเที่ยงคืนถือเลขว่าซั่นก็
อืม เออ
โอ
ครับ
แม่นซุ่มนี่ล่ะ
โอ
้
ค่ะจะเขาซื้ออีหยังของเขาแน่ดอก
้ เออ
ครับ
อืม
ครับผม
แม่ได้รู้จักเลขรายวันอันนั้นอันนี้ก็ย้อนเขาผู้นี้ล่ะ
อ๋อ ครับ
พี่
ค่ะ
ผม
ค่ะ
สังพี่สังนะฮะ
อืม พี่สัง
ค่ะ
พี่สังค่ะ
ครับได้ไหมครับผม
โทรได้ค่ะ
ขอขอขอเบอร์ได้ไหมฮะ
อืม
ได้ค่ะ
เบอร์เลย
ครับผมแจ้งเบอร์เลยครับผม
อ่ามาเลยค่ะ
ศูนย์หกหนึ่งสองสามแปดเก้าเก้าหกห้า
ศูนย์หกหนึ่ง ครับ
อืม
อีกอีกอีกครั้งครับผม
ศูนย์หกหนึ่งสองสามแปดเก้าเก้าหกห้า
โอ้ครับผม
เก้าเก้าหกห้าโอ้ยบ่ทันได้ออกเนาะ
คือพี่สังพี่สังพารวยนะครับ
ครับอืม
หกห้า
ผม
อืม
ก็ได้การในน้องใหม่เนาะคะเนาะ
ครับมี
อา
กด
สาย
ช่อง
ไลค์กดแชร์ให้พร้อมเด้อ
อาเพิ่น
สายต่างประเทศโดยตรงเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ถ้าหากว่า
ถ้าติดต่อแม่บ่ได้จังใดก็
ครับ
ติดต่อหาเราเลย
หมายว่าเปิด
ครับผม
เปิดครั้งแรกแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อ๋อครับผม
เบิ่งในช่องก็ได้เนาะเพิ่นจะลงใน
อา ครับเบิ่งในเบิ่งใน
แม่น
ช่องคือ
ช่องครับ
ค่ะ
เก่า
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อืม
ตัวเลขตัวไหนนะครับ สามเจ็ด
อ้าวลืมแล้วเดะ
สามเจ็ดเนาะค่ะ
สามเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งห้าห้าแปด
ขายกับข้าวบ่ครับ
กับข้าวรายวัน
ต่างประเทศ
โอ้กับข้าวเนาะครับเนาะ
ต่างประเทศ
ขายกับข้าวมื้อแลงนี้
สำหรับผู้อยากไปเที่ยวต่างประเทศ
ครับผม ครับผมอืม
ได้ซุมื้อเลยบ่ค่ะเจ๊
ว้ยถ้าเราบ่ติดซ้อมกีฬาเด็กหน่อย ระยะหลังๆนี่เราพาเด็กน้อยอ่ะส่งทีมชาติอยู่เด้ค่ะ
อืม
โอ้
โอ
อีหยังก็เรียนอีหยังก็
โธ่ ป๊าด้โธ่
เอ้า
โรลเลอร์สกี
เราเป็นประธานรัฐวิสาหกิจชุมชน
โอ
อ
ค่ะ
้ ครับผม
ื
เราเป็นประธาน
อืม
ม
การท่องเที่ยวสะพานหินไหมค่ะ
อืม ครับครับผม
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผม
เชิงอนุรักษ์การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ เราเป็นประธาน
ค่ะ อืมเอามื้อนี้ก็มีแนวทาง
ก็ วันนี้ก็เป็นแนวทาง
นี่เป็นกำนัน
ค่ะ
เอาผู้ใดมักดึง
นี่เป็นประธาน
เออ
ลอตเตอรี่ก็ได้เด้อค่ะ
โอ้
คนนู้นเป็นกำนัน
เด้อ
โอ้
ผู้หญิงกำนันอ่ะ
เออ
เออ
ค่ะการนี้ละ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
เขียนให้เลยค่ะ
เชื่อเชื่อเชื่อ
ตัวไหวเชื่อไหม
เชื่อ
ผู้หญิงเป็นกำนัน ไม่อยู่
เอา
เอาเอาปากกามา
ไม่อยู่
โอ๊ย
เออนี่ได้แล้ว
เปลี่ยนเอง
เขียนเด็กลง
โอ๊ย
อ่า นี่ก็เป็นพี่เวียงนะคะ
ไม่ได้ปิดสักทีเลยนะ โอ๊ยเนาะ
อ่ากดไลค์กดแชร์ให้พี่เวียงพา
เออ
แห้งหามตัวใดแห้งเว้าแห้งขึ้นแห้ง
รวยนำเด้อจ้ะ
อ๋อสีฟ้าสวยนะ
เอา นะครับ เออ
เข้ากล้องสวยวะ
เออ เข้ากล้องสวย
สีฟ้าสีฟ้า
กำนัน
อา ไม่เป็นไรครับ FC นะครับเนาะอืมอืม
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรหรอกครับ
ก็เบิ่งเนี่ยอันอยู่เทิงหน้าผากเกก็ยังส่องเบิ่งใหม่ก็เห็นโตใหม่ เห็นชัดชัด
อ้าวมึก
อิ่มเขาแล้วเห็นตัวไม่เลยติวันนี้
เห็นสีหนึ่ง
เอา
เออ
อยู่หน้าผากแม่พี่น้อง
อ้าว
กินข้าวอิ่มละ
5 เจ๊ ๆกก้มไว้จั่งซั้นล่ะ
เลขออกใหม่
เออ อ โออ
เอาก็ยังว่าหาเก้าหาสี่เก้านี่อยู่แค่นี่มุเจ้าว่าเห็นข่อยเห็นหาสี่เก้า
ครับ 5 อา แงะแงะข้างล่างเจ๊ แงะซ้าย
อืม
ซ้าย เออ อีก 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 ครับ อีก เออ ครับผม เลขตัวท้ายนี่บ่เป็น 9 ก็ 4 คือว่าน่ะ
แค่นั้นแล้ว
เขียนลงได้ไหมคะเจ๊อ่าที่เก้าเนาะเพื่อเพิ่นได้
เออ ข้างหน้า 0 074 075 เอา 079 เอา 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 อืม เอา อืม
ศูนย์สี่
อืม
แต่ว่าอั่นรอบแรกเห็นเลขศูนย์มึงเกิ่งอยู่
เอาแบบ
อืม
สี่หนึ่งนั่น
สี่หนึ่งเนาะเบิ่ง
ข่อยก็เห็นนี่บ่เป็นข่อยบ่เห็นแต่มันชัดเกินไปข่อยเลยบ่ปาก
อืม
ครับ
มันชัดโพดแต่เก่าคันมัน
อัน
เป็น
ชัดโพดมัน
โอ
แนวทางเนาะค่ะ
บ่ออก
้ อัน อัน อันที่ว่าเห็นคักนี่บ่เจ๊
แม่นค่ะ
อืม
เอาบัดนี้เจอันเบิ่งหน้าผากอีกไหมคะ
อ้าว
เอา
อือกำลัง
กินเขาวอิ่มเลขเปลี่ยน เจเรียงเขาค่ะมื้อนี้
ยังอยู่กัน
อันเห็นสีหนึ่งพี่น้องอยู่หน้าผาก
รับไม่ไหว
อือ
กินแล้วเลขเปลี่ยน
มา
เจ๊ก็เห็นตั้งแต่แรกแมันบ่เจ๊บ่ปาก
แม่นค่ะ คือมันชัดโพดเลขหนึ่งเลยคิดว่ามัน
ที่แรกมันบ่เห็นเด้
อ๋อ เจ๊ก็ว่าเลข 1 มันชัดโพด ก็เลยว่า
เออเปลี่ยนเลขเปลี่ยนค่ะ
มันชัดโพด แต่เก่าคันเลขมันชัดนี่มันบ่ มันบ่ค่อยแม่นมันสิแม่นตัว
อืม
เออ
ลี่ๆบางๆ
นั่นเลขหนึ่งงาม
ครับ
ค่ะ
งาม
อืม
ตัวเบิ่งยาก
อืม
อืม เป็นจั่งซั้นติ
อุ้ยเจ๊
ๆค่ะ
ศูนย์สี่หนึ่งพุ่นน่ะ
นั่น
อืม
เฮี้ยงกันเลยเปลี่ยนเลยค่ะวันนี้พอกินข้าวอิ่มเลขเปลี่ยนค่ะศูนย์สี่หนึ่งเลย
อ้าว อ้าว FC เห็น 047 คือเก่า โอ้ 074 อ้าว คนละมุมเนาะมันคนละมุม
อืมเพิ่นเห็นตัวเก่าคนละมุม
ค่ะ
คนละมุม
คนละยี่ห้อ
มันก็
เนี่ย
ทีวี
เออ
ศูนย์สี่หนึ่งเนาะปลาเนาะ
ทนาย
นะ
เจ้ายังมากวนหน้า
ศูนย์สี่
เออ
ด่าง
หนึ่งนี่ศูนย์นี่สี่นี่หนึ่ง
อา
เออ นี่ก็ใช่
เออ
ศูนย์สี่หนึ่งชัดมาก
แต่ผมเห็นนี่ 074 ป๋า
ยี่ห้ออะไร
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
อา
นี่ยี่ห้ออะไรนี่ยี่ห้ออะไร
ๆ มันคนละกล้องติป๋า
คนละ
อืม
เออ
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
สิเว้าความฝันสู่ฟัง
อ้าว
ฝันแต่มื้อคืนเลขออกนั่นล่ะแต่ว่า
เอาวางไว้หั้นก็ถูกแล้ว
ฮะ
มันบ่ทัน
วางไว้หั้นก็ถูกแล้ว
เอา
อือ สิวางไว้ไส
ได้เวลาแล้ว
อา อือ
อืมบ่มื้อเช้านี้ได้แต่สี่ศูนย์
วะ วางไว้ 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 วาง มันปล่อย
จะมาถ่ายไว้ทำไมเราจะปิดคลิปไหม
เอา
ขอเฮ็ดคลิปไหม
เอา ของพ่อก็คลิปคือกันนี่อืม
เดี๋ยวเอามื้อเช้านี้มีศูนย์สี่เนาะเจเนาะแต่เจบ่บอกตัวหนึ่งแล้วบังไว้
แม่น
สี่หนึ่งพี่น้อง <laughs> กินข้าวแล้วมึงกึ่งผู้ใดก็เห็น
อืม
เห็นเบิดซุคนค่ะกินข้าวอิ่มแล้ว แต่ว่าด้านบนนี่เป็นกับข้าวไร่วันนะคะสามเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งห้าห้าแปดส่วนข้างล่างนี่เป็น รัฐบาลลอตเตอรี่ห้าสี่เก้าศูนย์สี่กับสี่หนึ่งแต่ว่าข้างเทิงนี่คันเขาสิไปดึงลอตเตอรี่ได้เนาะเจ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวแต่ผู้มักเนาะ
ค่ะ แม่น
ค่ะ แต่ว่าโอ้ยนี่ล่ะห้องก็เห็นนี่ล่ะค่ะเจ
ส่วนใหญ่นี่เลขมื้อต่องวดเรานี่ ที่เราคิดว่ามันสิเป็นเลขต่างประเทศนี่
มันสิมาได้
อืม
มันสิมาเลขใหญ่
ไง
เราลืมมัน
อ๋อ
อ
ครับ อืม เพราะว่าเบิ่ง
ืม
หลายงวดแล้วย้อนเอ้อ
เบิ่ง มันหลายโดนหลาย
ย้อนผ่านคืน
อืมครับ
ค่ะ
ไปย้อนคืนไป
อืม มันโดนหลายก็เลยลืม
แม่น คืองวดหนึ่งห้าเห็นบ่
มันต่องวดเด้มัน
อืม
มันต่องวดมันลืมมันโดน
ลืม
เออ ครับผม
มันก่อนหมู่คักโพด
มันโดน
เออ
แล้วที่สำคัญ พอถ่ายไปปุ๊บยามมื้อแลงออกปั๊บนั่น
อืม
ลืมเลย
เราก็แล้วตั่วบัดนี้เออยามมื้อแลงออกปั๊บ.
อืมครับผมอือ